สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลในที่นี้หมายถึงคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนไปถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ และในการตรวจดูดวงชะตาครั้งนี้ เราจะอิงจากไพ่ยิปซีเป็นหลักในการตรวจดูดวงชะตานะคะ เราจะใช้ไพ่ยิปซี ในการ ขอรับคำพยากรณ์จากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเมตตาในการทำนายให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำที่สุดนะคะ และในการตรวจครั้งนี้เราจะไม่อิงดวงดาว จะไม่อิงเวลาตกฟาก จะไม่อิง ลัคนาใดๆทั้งนั้นนะคะ เราจะอิงแค่วันที่เกิดเท่านั้นนะคะ และตรวจในวันนี้ก็จะเช็คดูคนที่ เกิด ภายในคนที่เกิดราศีตุล ภายในเดือนพฤษภาคม 2563 นะคะ เรามาดูว่าดวงชะตาชาวราศีตุลภายในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น โดดเด่นเรื่องอะไรการงานการเงินความรักโชคลาภเคราะห์เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูทั่วๆไปก่อน สภาพทั่วๆไปโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ชาวราศีตุลภายในเดือนพฤษภานี้รู้สึกว่าจะมีความเศร้าอยู่ในใจ มีความทุกข์ในใจทุกข์อยู่เพียงลำพังคนเดียว คือทุกข์ในที่นี้มันเป็นเหมือนทางตันหาทางออกไม่ได้ จะปรึกษาหารือใครก็ หาทางออกไม่ได้ ก็ได้แต่คุ้นคิด ทุกข์อยู่ลำพังแต่เพียงคนเดียวเท่านั้นเอง และนี่คือสถานการณ์ของชาวราศีตุลภายในเดือนพฤษภาจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ มีเรื่องให้ต้องเป็นทุกข์คิดนั่นคิดนี่คิดไปแล้วก็เกิดความทุกข์จริงๆแล้ว ปัญหาที่ทำให้ทุกข์นั้นมันไม่มีหรอกแต่ว่าเจ้าชะตาอาจจะคิดมากไปเองเนื่องจากว่าสภาวะสิ่งแวดล้อมณเวลานี้มันไม่เหมือนเดิมก็เลยเก็บเอามาคิดนะคะ อาจจะคิด เป็นห่วงคนนั้นคิดเป็นห่วงคนนี้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค โดยทั่วไปจะเป็นอย่างนี้เน้นความคิดไปเรื่อยเปื่อยนี่เรามาดูด้านการงานชาวราศีตุลนะในเดือนพฤษภา การงานดีมากเลยนะคะจะเป็นงานใน อาชีพอะไรก็แล้วแต่ จะประสบความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีนะคะดีคือไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรทำงานก็ทำไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่มีอุปสรรคไม่มีติดขัดอันใดโชคดีในด้านการงานยังคล่องตัวดีอยู่นะคะชาวราศีตุลในเดือนพฤษภานี้ ทีนี้เรามาดูด้านการเงิน นอกจากการงานดีแล้ว การเงินก็ยังดีอีกนะคะ ชาวราศีตุลในเดือนพฤษภานี้โชคดีมากเลยโชคดีในด้านการเงินการทองเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โชคดีแห่งการเงินที่มาจากการงานหมายความว่า เราคาดหวังในการงานที่อยากจะไต่เต้าในด้านการงานให้ได้ ตำแหน่งที่สูงขึ้นเพื่อที่จะได้ เงินเดือนให้มันมากขึ้นให้มันสูงขึ้น ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ประสบความสำเร็จจริงแท้แน่นอนนะคะหากใครกำลังทำขั้นทำตำแหน่งอะไรอยู่หรือรอคอยตำแหน่งอะไรอยู่ภายในเดือนพฤษภานี้ชาวราศีกัน ประสบความสำเร็จนะ บางที ตำแหน่งอาจจะยังไม่โดดเด่นนักแต่ว่าจะได้เงินเพิ่มขึ้นมาในงานนะคะ จะได้เงินเพิ่มขึ้นมาในด้านหน้าที่การงานนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านความรัก ชาวราศีกันด้านความรักนี้ก็ดีนะคะทีนี้เรามาแยกย่อย ความรักสองแบบนะคะความรักโดยทั่วๆไปแล้วชาวราศีตุลนี้ดี ทีนี้เรามาแยกดีดียังไงมาดูความรัก สำหรับคนโสดนะคะจะดูเป็นคนโสดกับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูคนโสดก่อน คนโสดนี่โอ้โหเสน่ห์แรงมากเลยนะ มีเสน่หามากเลยมีความสวยสดงดงามเปล่งปลั่งเป็นเสน่หามีเมตตามหานิยมยิ่งนักนะคะ มีความรักหลากหลายเข้ามาเพียบเลยนะคะความรักมากมีเข้ามา ที่ผ่านมาหากแม้นว่าคนโสดนี้ได้เลิกลากับใครไปแล้ว พอมาเดือนพฤษภาคม คนรักเก่าก็หวนกลับมารักเราอีกหวนกลับมารักมาขอคืนดีมาชอบ ดังนั้นดวงโดดเด่นแห่งความรักมากๆเลยสำหรับคนโสดมีทั้งคนเก่าหวนกลับมา รักมีทั้งคนใหม่เอาความรักมาให้มากมายเหลือเกินสนุกเลือกความรักเลยนะกลายเป็นรจนาเลือกเลยนะทีนี้ มีเสน่ห์แรงมากเลยนะคะ มีความสวยสดงดงามมีความสุขดีมากๆเลยสำหรับคนโสดนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ในที่นี้หมายถึง ทั้งคนที่แต่งงานแล้วจดทะเบียนแล้ว และคนที่ยังไม่ได้แต่งงานคนที่มาอยู่รวมกันมีลูกมีเต้าด้วยกัน หรือยังไม่มีลูกมีเต้าด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นความรักของคนที่มีคู่นะคะ ความรักของคนที่มีคู่สถาบันครอบครัวนี้อบอุ่นดีมากๆเลย สามีภรรยา มีการวางแผนร่วมกันที่จะพัฒนาครอบครัวให้ก้าวไกล มีความเห็นพ้องต้องใจกันในทุกๆเรื่องไป ออห่อหมกไปด้วยกันดีมากๆเลยทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้น ดวงหนุนนำดวงสามีหนุนภรรยาดวงภรรยาหนุนนำสามีมันจะหนุนนำกันอยู่อย่างนี้ภายในเดือนพฤษภา รู้สึกว่าดวงเปิดให้ครอบครัวนี้ไปได้สวยงามดีมากเลย มีการวางแผนโครงการอะไรที่จะทำร่วมกันหรือมีความคิดร่วมกัน สอดคล้องกันไปได้ดีและประสบความสำเร็จดีมากๆเลยอบอุ่นดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลเฉพาะภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะที่แม่หมอพูดนี้มันจะอบอุ่นสดชื่นภายในเดือนพฤษภาคมนี้อย่างจริงแท้แน่นอนนะคะแม่หมอพูดเดือนพฤษภานะคะ ทีนี้ว่า แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าชาวราศีตุลประสบความสำเร็จในการงานการเงินความรักแต่ว่าในใจลึกๆแล้วเนี่ย ยังมีความระทมทุกข์ในบางสิ่งบางอย่าง หาทางออกไม่ได้ดังนั้นแม่หมอก็จะขอแนะนำว่าเพราะดวงชาวราศีตุลในเดือนพฤษภานี้ ดวงมีการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสำเร็จ ดวงจะมีซิกเซนส์ในการสื่อสารขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพบูชาศรัทธาไม่ว่าจะ คุณจะเป็นศาสนาอะไรก็ตามขอให้คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาที่คุณเคารพบูชานะคะ คุณจะประสบความสำเร็จจะพรนั้นก็จะมาสู่ตัวคุณให้คุณได้สำเร็จและสมหวัง และแม่หมอขอแนะนำว่า ถ้าคุณจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้คุณขอพรในช่วงข้างขึ้นนะคะข้างขึ้นนะคะ เพราะว่าข้างขึ้นนี้ตัวเราจะมีพลังจิตพิเศษซิกเซนส์สื่อสารกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีเยี่ยมนะคะอย่าลืมนะคะต้องเป็นข้างขึ้นนะคะแล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จ นะคะ ถึงแม้ว่าดวงชะตาของเรามันจะเปลี่ยนแปลงที่ว่ามันเป็นทุกข์ก็ไม่เป็นไรความทุกข์นี้มันไม่ได้เป็นทุกข์ตลอดทั้ง31วันมันจะมีความทุกข์แค่เป็นช่วงใดช่วงหนึ่งเท่านั้นนะคะ แค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเองจากนั้นมันก็จะ ดีนะคะมันไม่ได้ทุกข์ตลอดทั้ง31วันหรอก นะคะโอเค สำหรับชาวราศีตุลภายในเดือนพฤษภาคม ก็ถือว่าโชคดีนะดวงดีโชคดี เรามาดูข้ออีกอย่างหนึ่ง นอกจากการงานการเงินความรักดีแล้ว สุขภาพก็ยังแข็งแรงอีกไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอันใดเข้ามาเบียดเบียนได้เลยนะคะ ดีมากเลยสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ณเวลานี้โรคประจำตัวมันก็ยังอยู่นิ่งๆยังทรงตัวอยู่นะคะ และโรคภัยร้ายๆแรงๆอะไรก็ไม่เข้ามาก้ำกายหรอกนะคะขอให้สบายใจได้เลย ขอให้บุญหนุนนำท่านนะคะ ชาวราศีตุล นับว่าบุญหนุนนำจริงๆในช่วงเดือนพฤษภาเพราะว่าดูแล้ว มันจะดีมากกว่าไม่ดีนะดีมากๆแต่ทุกแค่นิดเดียวทุกเพราะความคิดของเราเองขอให้เรานี่ปล่อยวางปล่อยวางและบำเพ็ญเพียรภาวนาสวดมนต์ทำบุญทำทานแผ่บุญแผ่กุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลต่างๆแล้วท่านจะมีความสุขจะประสบความสำเร็จอย่าลืมขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในข้างขึ้นจะสำเร็จและสมหวังมากเลยนะคะ โอเคสำหรับชาวราศีตุลภายในเดือนพฤษภา แม่หมอก็ขอพูดจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะคอยติดตามในคลิปต่อๆไปของแม่หมอด้วยนะและก่อนที่จะจากกันขอให้ทุกคน ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอได้มาพูดคุยกันต่อๆไปต่อๆไปและหากใครมีความคิดเห็นเช่นใดอยากให้แม่หมอพูดเรื่องอะไรอยากทำแบบไหน ก็ขอให้แสดงความคิดเห็นมาณที่ตรงนี้นะคะ แม่หมอ ก็จะเอามาพูดให้ทุกคนได้รับรู้รับฟังนะคะ และหากใครมีปัญหาอะไรอยากสงสัยอะไรอยากจะถามอยากปรึกษาหารือก็โทรมาที่เบอร์นี้นะคะแม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ที่ตรงนี้นะคะ แม่หมอเปิดดูดวงชะตาทุกวันตั้งแต่ช่วงบ่ายไปหาดึกนะคะ ถ้าเราดูเป็นการส่วนตัวดูตัวต่อตัว ความขลังความแม่นยำมันจะฉมังยิ่งนักจะแม่นยำที่สุดนะคะ ที่เราดูณวันนี้เวลานี้มันเป็นการดูโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะดูดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอให้เข้าใจด้วยนะคะ โอเคค่ะขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ